วันนี้เราจะมา test กล้องนะคะ ก็เป็นกล้องรุ่นนี้นะคะ ก็ตำหนิตามที่แจ้งนะคะว่า ตรงนี้นะคะ เกลียวล็อกมันหักนิดนึงนะคะ ตรงเนี้ย มันก็เลยทำให้เวลาปิดเนี่ย มันจะปิดไม่สนิทนะคะ เราต้องใช้เทปใสเทปกาวนะคะ ปิดตรงนี้ไว้นะคะ เพื่อให้มันตรงนี้มันแน่นนะคะ โอเค ก็กล้องใช้ถ่านชนิดนี้นะคะ CR2 นะคะหนึ่งก้อนเนาะ อันดับแรกใส่ถ่านตรงนี้นะคะ แน่นนิดนึงนะคะ นะคะ นี่นะคะ โอเค ตรงนี้ถ่านวันที่เราเปลี่ยนให้แล้วนะคะ สามารถกดตั้งได้ อันนี้มันจะมีตัวเลขลงบนฟิล์มของเรานะคะ ถ้าเราตั้งเนาะ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากใส่ก็ไม่อยากให้มีตัวเลขเนาะทำให้เป็นเส้นขีดๆอย่างนี้ไว้นะคะ จะไม่มีตัวเลขเนาะ เปิดนะคะ อันนี้นะคะ ให้เอาจุกขึ้นด้านบนนะคะ อันนี้เป็นฟิล์มที่เราไว้ใช้ test ให้ลูกค้านะคะ เป็นฟิล์มตัดนะ ก็การใส่ฟิล์มนะคะ ใส่ประมาณนี้เนาะ ให้มันเรียบๆตึงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝา นี่ค่ะ ถ้าเราใส่ฟิล์มถูกจะขึ้นเลข1นะคะ เมื่อกี้มันขึ้นนะ เปิดกล้องตรงนี้นะคะ นี่ ถ้าเราใส่ฟิล์มถูกมันจะขึ้นเลข1เนาะ เดี๋ยวเราปิดก่อนนะ เดี๋ยวเราจะใช้เทปแปะนะคะ ใช้เทปแปะตรงนี้นะ มันก็ยังไง มันเหมาะสำหรับการใช้งานนะคะ ตัวกล้องทำงานเต็มระบบเนาะ แค่มีตำหนิตามที่เราบอกนะ ฝาหลังเราต้องปิดเทปเพื่อให้มันแน่นนะคะ ถ้ามันไม่แน่นแสงมันอาจจะเข้าได้หรือว่าแบบ วัดเข้ามาตรงนี้นะคะ อาจจะปิดสัก2ชั้นก็ได้นะคะ เพื่อความแบบให้มันแน่นเนาะ ถ่ายเสร็จค่อยเอาออกนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่น่าเกลียดมากเท่าไหร่นะคะ เวลาเราถ่ายเราก็ถ่ายข้างหน้าเนาะ คนเห็น ทีนี้เปิดกล้องตรงนี้นะคะ เปิดมาตอนแรกเป็นโหมด auto นะ โหมด auto ก็คือแสงไม่พอแฟลชมันจะทำงานนะคะ เวลากดถ่ายให้กดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งก่อนเนี่ย มันจะมีขึ้นตรงนี้ ไฟเขียวไฟจะโฟกัสนะคะ เนี่ยแฟลชมันจะติดเป็นเลข2นะคะ นี่ค่ะเป็นเลข3เราเลือกปิดแฟลชได้นะปิดแฟลชเลือกปิดแฟลชจากตรงนี้นะคะ ปิดแฟลชเปิดแฟลชแก้ตาแดงมีรูปตาก็คือเอาไว้ถ่ายกลางคืนนะ เอาไว้ช่วยลดตาแดงนะ แล้วก็ถ้าไม่อยากใช้แฟลชก็ให้เป็นสัญลักษณ์นี้นะคะไม่ใช้แฟลชเนาะ ก็กดชัตเตอร์ลงครึ่งนึงก่อนแล้วก็ ลบที่สีนะ อันนี้แฟลช slow ก็เอาไว้ถ่ายไปคล้ายๆแฟลชมันแบบจะสาดไปช้าๆนะคะ กลับมาโหมด auto เดี๋ยวเรา test แฟลชให้ดูนะคะ นี่แฟลชก็จะติดนะคะ อีกรอบนะคะ ตัวนี้เลือกปิดแฟลชได้นะ แต่นี่คือเรา test แฟลชให้ลูกค้าดูนะคะ ตั้งเวลาถ่ายได้ นี่ตั้งเวลาถ่าย มันจะกระพริบนะคะ ฟิล์มมันน่าจะหมดนะคะ มันเป็นฟิล์มตัดที่เราไว้ใช้ test การทำงานของกล้องนะ มันก็เลยมีไม่ครบนะคะ เวลากล้องตัวนี้ถ้าถ่ายครบแล้วฟิล์มมันจะกรอกลับให้อัตโนมัตินะคะ โอเค มันก็เป็นศูนย์แล้วนะ ทีนี้เรามาอธิบายตรงนี้นะคะ ระยะโฟกัสนะ ตัวนี้มันจะระยะที่ ระยะปกตินะคะ infinity ก็คือแบบระยะแบบเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ก็1 เมตรถึง infinity นะคะ สมมติถ้าเราขี้เกียจปรับก็ตั้งไว้โหมดนี้นะ ตั้งไว้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากให้มันใกล้เข้ามาอีกก็ นี่1 เมตรถึง 0.3 เมตรนะคะ อาจจะระยะใกล้เข้ามาอีกนะคะ แล้วก็ระยะตรงนี้นะคะ ระยะใกล้สุดๆก็จะเป็น ระยะ macro นะคะ ถ่ายระยะใกล้มากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ สีแดงนะคะ แต่ว่าถ้าเราถ่ายแบบวิวพวกวิวปกติอะไรอะแนะนำว่าเป็นสีเขียวดีกว่านะแต่ว่าถ้าถ่ายแบบระยะแบบ ช่วงแขนเนี่ยเราก็ปรับระยะมาตามระยะนี้เนาะ นี่นะคะ เลนส์มันก็จะยื่นออกมานี่นะ โอเคนะคะ ก็ ตรงนี้มันถ้าเรา เป็นระยะไอเนี่ยมันจะขึ้นไฟตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นระยะสีแดงนะคะ ตรงเนี้ยมันจะบอกว่าเป็นระยะใกล้มากๆนะคะ macro เนาะ แต่ว่าถ้าถ่ายระยะปกติก็เป็นสีเขียวนะคะ โอเค การทำงานจะมีประมาณนี้ก็ถ้าเราถ่ายจบม้วนแล้วเนาะ แล้วก็แกะไอ้นี่ มันอาจจะเป็นรอยนิดนึงนะคะ มันเป็นรอยกาวของเทปนะคะ ฟิล์มมันจะกลับเข้าไปอยู่ในกักแล้วก็ส่งล้างได้นะคะ กล้องก็ปิดไว้เนาะ ถ้าเราถ่ายอีกก็ ใส่ม้วนใหม่เข้าไปนะคะ แล้วก็ เวลาอย่าลืมปิดตรงนี้นะคะ เพราะมันไม่แนบสนิท แล้วก็เวลาปิดเทปก็ดันมาแล้วก็ปิดให้มันแน่นนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าปิดไม่แน่นแสงมันจะเข้าได้นะคะ นี่นะคะ ถ้าที่เราบอกตรงนี้มันจะขึ้นไฟก็คือให้ปรับเป็นระยะสีแดง นี่มันจะขึ้นไฟ มันจะบอกว่าเป็นระยะมาโครนะ ประมาณนี้นะคะ การทำงานใช้งานง่ายๆนะคะ ถ่ายจบม้วนกล้องจะกรอฟิล์มกลับให้เราเองอัตโนมัตินะคะ ถ่านที่อยู่ในกล้องก็ต้องใส่ไว้นะคะ ถ้ามีฟิล์มอยู่ในกล้องก็คือต้องใส่ถ่านไว้นะคะ แต่ว่า ถ้าเราถ่ายจบม้วนแล้วเอาฟิล์มออกไปล้างแล้วก็ถ่านก็ถอดออกนะคะ โอเค ปิดกล้องตรงนี้นะคะ การทำงานเต็มระบบนะ ตรงนี้นะตำหนิแค่ตรงนี้นะคะ ต้องใช้เทปปิดนะคะ ต้องดันแล้วก็ใช้เทปปิดนะเวลาเราใส่ฟิล์มนะ โอเคค่ะ